ก็เขาเขียนบ่ได้นั่นเด้ ภาษาอังกฤษ บักม่วงมันเขียนจังใด
โอ้ย อีปอบ มึงไปหาสิแตกมึงหยังโรงเรียนฮะ ฮะ มึงไปเฮ็ดหยังก็กูถามมึงแน่
ก็ไปเรียนนี่ล่ะแม่
กูละมึงเขาเว้ามา
โจทย์ยากอีกแล้วนี่ โอ้ย เขียนว่าจังใดล่ะนี่ อุ้ย เพิ่นละว่า เอ๊ะ บักม่วงภาษาอังกฤษเนี่ยมันอ่านว่าจังใด มันเขียนจังใดเนาะนี่เนาะ โอ้ย ปวดสมองเลยนี่ โอ้ย โอ้ย เขียนจังใดล่ะ อุ๊ย พ่วงมาอีก มื้อนี้มีสองข้อโจทย์นั่น มีบักนาวเพิ่มขึ้นมาอีก โอ้ย สมองกูนี่สิเฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้ เฮ้ย จะแม่นให้ยากให้ซ่า
มันเป็นอีหยัง หนีไป กับมันมา มันคือว่าปวดสมอง สมอง ให้ไปโรงเรียนจังใดจังสิว่าปวดสมอง หือ อีนี่ แม่นมึงเป็นจังใดก่อ มึงคือว่าปวดสมอง สมองแหม
อุ๊ย
หึ
โอ้ ข้อยเฮ็ดการบ้าน
เอาการบ้านอีหยังมึงก่อเดี๋ยวนี้แหม
ก็การบ้านนี่เด้ คุณครูมันให้การบ้านมานี่เด้แม่
เอ้า มึงเป็นจังใดสนะ มันให้แบบใด มันว่าแบบใดมา โอ้ย กูจะมาอิ่มอีอันนี้แท้นอ หึ
เพิ่นว่าโจทย์รอบโตนี่ เพิ่นว่าอยู่เฮือนมีอีหยังก็ให้เอามาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนี่ บักนาวกับบักม่วงแม่
เอ้า มึงสิเฮ็ดจังใดบัดนี้ ให้เขียนว่าแนวใด
อ๋อ ก็เขาเขียนบ่ได้นั่นเด้ ภาษาอังกฤษ บักม่วงมันเขียนจังใด
โอ้ย อีปอบ มึงไปหาสิแตกมึงหยังโรงเรียนฮะ ฮะ มึงไปเฮ็ดหยังก็กูถามมึงแน่
ก็ไปเรียนนี่ล่ะแม่
กูละมึงเขาเว้ามา มึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย มึงลุกขึ้นมาใหม่เลย หึ เอาจังใดเดี๋ยวนี้
ก็ข้อยบ่ฮู้นั่นน่ะ
มึงไปหาเลี้ยงวัวเลี้ยงงัวเถอะ ฮะ มึงลุกขึ้นมาเลย ตัวมานี่ มึงลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นมาเลย
เจ้าบ่สอนข้อย ให้แต่ข้อยไปเลี้ยงควาย ข้อยสิฮู้ได้จังใดล่ะนี่ ภาษา
โอ้ย มึงอย่ามาโทษกูเลย กูให้ไปเลี้ยงควายกันแต่วันเสาร์วันอาทิตย์
มันจะจังใด เลิกเรียนมาเดี๋ยวนี้ข้อยไปตักน้ำให้มันกินอยู่เลย
อ้าว มันก็ชีวิตของคนบ้านถ้าเฮามันก็ต้องเป็นจังซั่น ใหญ่พอแฮงแล้ว มันก็สมควรเฮ็ดเวียกให้แม่ได้ วันเสาร์วันอาทิตย์นั่น วันธรรมดาก็ไปเรียนตั๊ว
ก็สิฮู้ได้จังใดก็ซั่น ครูก็ให้การบ้านนี่ เจ้าก็บ่สอนข้อยจักเทื่อนี่
ให้ว่าจังใด การบ้านนี่ก็หมากม่วง
บักม่วงอยู่ มันบักม่วงใหญ่ ภาษาอังกฤษมันจะเขียนจังใดล่ะ
โอ้ย อีอันนี้คือมาสร้างซั่วแท้ ก็เขียนบักม่วงใหญ่ก็แล้วตั๊ว
ภาษาอังกฤษนั่นบักม่วงใหญ่
เออ ก็หมากม่วงใหญ่นี่ มึงว่ามันน้อยอยู่บ่
มันก็ใหญ่ละแม่
เออ มึงเขียนลงไปบักม่วงใหญ่นั่นล่ะภาษาอังกฤษ
บักม่วงใหญ่ภาษาอังกฤษ
โอ้ย จะแม่นกูอิ่มลูกกูเด้
โอ้ย ภาษาอังกฤษบักม่วงใหญ่ เอ้า แล้วนี่เด้แม่
อันนี้ก็บักนาว
บักนาวบ่แม่นบักนาวซื่อๆเด้แม่ เขาให้เขียนบักนาวน้อย สิเขียนจังใดภาษาอังกฤษเด้แม่
กะเขียนบักนาวน้อยนั่นล่ะนาง มึงจะมาซ่างซั่วแท้ ภาษาอังกฤษกะบักนาวน้อยตั๊วนี่ บักนาวน้อยบ้านเฮา หอมก็หอมนั่น บีบใส่ลาบใส่ก้อย มึงว่าแม่นบ่ล่ะ มึงว่าแม่นความแม่บ่ มึงลองเบิ่ง บักนาวน้อย
หอมอีหลีตั๊วละแม่ โอ้ย หอมอีหลี ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้นี่
เออ มึงอย่าสิซั่วซ่างซั่วลามึงหลาย
แต่ข่อยบ่ฮู้นั่นเด้
โอ้ย อีอันนี้ บาดนี้คันมึงเอาไปส่งโรงเรียนแล้วมันบ่ถืกละเซาไปโรงเรียนนั่น โอ้ย จำนี่ก็สิล่ม ถีบเอาเติมซะบ่แม่ ห่วย
แสดงว่าข่อยถืกเบิดซุข้อได้นี่เนาะแม่
ถืกเบิดโลดล่ะ
เอา แต่ถ้าครูใหญ่เพิ่นขอมาเบิ่ง มาหาอีแม่อยู่เฮือน ให้เพิ่นมาอยู่บ่
โอ้ย ให้มา กูบ่ย้านดอก ส่ำครูใหญ่นั่น